And I want to just thank them for.
แต่แน่นอนนะคะว่าการที่ UAE กลับมาฟื้นฟูความสัมพันธ์กับอิสราเอลทำให้เกิดกระแสวิจารณ์จากชาติมุสลิมด้วยกันแล้วค่ะ
ค่ะ
อย่างกระทรวงต่างประเทศตุรกีได้ออกแถลงการโจมตี UAE ว่าประวัติศาสตร์และความรู้สึกผิดชอบชั่วดีของผู้คนในภูมิภาคจะไม่มีวันลืมเลือนและจะไม่ให้อภัยต่อพฤติกรรมหน้าไหว้หลังหลอกของ UAE ที่ทรยศปาเลสไตน์และบอกด้วยนะคะว่าตุรกีวิตกอย่างยิ่งว่าการกระทำของ UAE นั้นจะส่งผลกระทบต่อแผนสันติภาพอาหรับที่ผลักดันโดยกลุ่มสันนิบาตอาหรับซึ่งล่าสุดนะคะประธานาธิบดีเรเซป เทยิป เออร์โดกันของตุรกีออกมาบอกค่ะว่าอาจจะมีการสั่งปิดสถานทูตตุรกีที่อาบูดาบีแล้วก็เรียกตัวเอกอัครราชทูตตุรกีกลับประเทศนะคะรวมทั้งระงับความสัมพันธ์ทางการทูตกับ
ค่ะ
UAE ด้วยค่ะ
ส่วนประธานาธิบดีมามุดอับบาสของปาเลสไตน์ก็ประณามข้อตกลงนี้เรียกร้องให้สันนิบาตอาหรับรวมถึงองค์กรความร่วมมืออิสลามผนึกกำลังคัดค้านข้อตกลงค่ะ
الشديدين للإعلان الثلاثي الأمريكي الإسرائيلي الإماراتي المفاجئ
ย้ำว่าทั้ง UAE หรือคนอื่นๆไม่มีสิทธิ์ที่จะพูดในนามของชาวปาเลสไตน์
حول تطبيع كامل للعلاقات بين دولة احتلال إسرائيل.
ส่วนกระทรวงการต่างประเทศของอิหร่านก็ แถลงประณามข้อตกลงนี้เช่นเดียวกันนะคะโดยบอกว่าเป็นความโง่เขลาทาง
فعالیت صلح‌آمیز اینه که مواد در اختیار من، محاسبه مواد در اختیار من
ยุทธศาสตร์ที่ยิ่งจะทำให้เกิด การต่อต้านจาก พันธมิตรของอิหร่านเข้มแข็งมากขึ้น
در
ชาวปาเลสไตน์ที่ถูกกดขี่และชาวโลกที่เสรีจะไม่มีวันให้อภัยและเปรียบ
تأسیس بیان تسلیم قانون بشن،
เหมือนการแทงข้างหลังของชาวปาเลสไตน์ด้วยค่ะ
حوزه آژانس رو بپذیره.
ไปดูที่มาเลเซียกันบ้างนะ คะดร.
همچنان ایران آماده است با آژانس همکاری
มหาเทนโมฮัมหมัดอดีตนายกรัฐมนตรีของมาเลเซียวัย 95 ปีซึ่งนับ
تنگاتنگ داشته باشه، البته در چارچوب قانون.
ว่าเป็นผู้ที่ ออกโรงปกป้องปาเลสไตน์มาโดยตลอดวิจารณ์ข้อตกลงนี้ค่ะบอกว่าจะยิ่งเป็นชนวนเหตุของความถดถอยของสันติภาพและจะยิ่งเป็นตัวแบ่งแยกโลกของชาวมุสลิมจะทำให้เกิดสงครามศาสนาตามมาโดยมีอิสราเอลเป็นผู้คอยเติมเชื้อเพลิงค่ะขณะที่องค์กรนาดาตุลอุลามะแห่งอินโดนีเซียก็บอกว่าข้อตกลงนี้อาจทำให้เกิดการโจมตีของกลุ่มก่อการร้ายทั้งในอินโดนีเซียและในตะวันออกกลางมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
ค่ะ